ถามว่าตอนนี้นะคะเส้นทางที่เป็นเทรนด์เลยนะคะของคนไทยยุคใหม่นะคะหลังโควิดคือที่ไหนบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะที่แบบโอ้โหกระหึ่มมากเลยคือ ฮาร์บินนะคะแล้วก็ซินเจียงตอนนี้นะคะคนไทยเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะจากที่จะไปเที่ยวที่แบบเดิมๆซ้ำๆปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวนะคะไม่ใช่แล้วนะคะตอนนี้เขาก็จะไปอะไรที่มันยากขึ้นไกลขึ้นสวยขึ้นและมีอะไรที่หลากหลายให้เขาไปเขาเรียกอะไรไปเสพเลยเนาะไปเสพเลยแล้วก็การเดินทางมันง่ายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันเข้าไม่ถึงค่ะนะคะเพราะว่าเครื่องบินมีน้อย คนที่จะรู้เส้นทางก็มีน้อยด้วยแต่ปัจจุบันนี้นะคะโลกโซเชียลมันเปิดนะคะทำให้พฤติกรรมของผู้เดินทางก็เปลี่ยนไปนะคะลูกค้าเปลี่ยนไปผู้ให้บริการก็ต้องเปลี่ยนตามนะคะตอนนี้นะคะเราก็จัดนะคะแบบว่าตอบรับนะคะเกี่ยวกับการเดินทางเป็นทริปส่วนตัวที่ private แบบนี้นะคะไม่ว่าคุณจะไปไกลแค่ไหนจะไปถึงฮาร์บินหรือจะไปถึงซินเจียงแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ take care คุณได้ทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่ไซส์ครอบครัวทำได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเส้นทางที่ยากลำบากแค่ไหนเราเข้าถึงหมดทุกที่ค่ะ